ไอ้ จะบอกไผเด้อว่าซั่นว่าเราก็เลยนัดเอามื้อนี้นัดเอาวันที่สามสิบ วันที่สามสิบจั่งค่อยเปิดว่าซั่นว่านะ เลยเอาตามเคล็ดแล้ววันที่สามสิบค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งตามเคล็ดแล้ว เขาเขาให้มาสามสิบงวดแล้วพี่น้องไอ้เจ๊แดงเจ๊อีหยังที่เพิ่นนั่นไปนำเลขนำหยังที่เพิ่นไปเอาเลขเอาหยัง เพิ่นก็ถูกเพิ่นก็ไปเอานำนี่ล่ะเพิ่นเหมารถไปพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นเหมารถไป อืมโคนมันล่มมันป่าใหญ่ ป่าใหญ่บัดนี้มันสิหนักน้ำมันหนักน้ำมันล่มล่มมันก็เลย พาดมาทั้งถนนพี่น้อง หมากอ่อนๆนี่ล่ะเดี๋ยวสาวขอนแก่นเก็บเอาหมากกระถินไปกินกับพร่าหมูก่อน แซ่บเด้พี่น้องกินกับซุปอัน กินกับซุปหน่อไม้นี่สุดยอดเลยล่ะ เอาหมากอ่อนมัน หมากแก่มันใจ โอ้หมากแก่ก็มีตัวนี้แหม เอาหมากแก่ไปสีกพร้อม สีกกวกๆแล้วลาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง มันก็แซ่บคือหยังนี่ล่ะผู้ใดบ่เคยกินก็บ่ฮู้ดอกว่าของแซ่บบ้านเฮานี่อยู่ข้างทางเนาะ อยู่ข้างทางมันบ่ได้อยู่ใน ห้างในหยังดอก เอายอดอ่อนๆ บ่หลายก็ดอก เสียดายเนาะ ยังมีนมจีนเด้พี่น้อง คุยกับนมจีนเนาะเออ ฟาดหัวพุ่นน่ะ ส่ำนี้ก็ได้หลายแล้วโอเค พี่น้อง ทั้งหมากอ่อนหมากแก่ เอาไปกินกับผ้าหมู สาวขอนแก่นนี่กินง่ายๆกินง่ายๆ ซื้อผ้าหมูมาเนี่ยพี่น้อง ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้าพร้อมกันเนี่ยนะพี่น้อง นี่ทางไปบ้านทางไปแฟลตหลังจากที่ไปเอาเลขน้ำมันลุงเรา น้ำตาเรา เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเนาะ มาพี่น้องบัดนี้หิวข้าวหลายหิวข้าวหิวข้าว บ่ายสองสี่บ่ายสองยี่สิบ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกัน สาวขอนแก่นไปเอาเลขน้ำมัน พ่อใหญ่ น้ำพ่อลุงจะสิเอิ้นเราหยังดีกันสิเอิ้นพ่อใหญ่ก็สิเฒ่าโพดเนาะไปเอาเลขนำเราบัดนี้เราบอกว่าให้เปิดวันที่สามสิบ วันที่สามสิบตามเคล็ดเนาะตามเคล็ดวันที่สามสิบค่อยเปิดใช่ละ อยู่ในกระเป๋าเดียว เราให้เปิดวันที่สามสิบตามที่เคล็ดเพิ่นนั่นเนาะพี่น้อง ตื่นเช้าเว้าก่อน ตื่นเช้ามาว่าสิไป ตัดผม ผมยาวแล้ว ไปตัดนำสนั่นบ้านเป็ด แล้วสิเป็นทรงออกกระเทยจักหน่อยเนาะไปตัดนำสนั่นบ้านเป็ดมันจั่งค่อยเข้าหัวเข้าทรงน่ะนะพี่น้องเริ่มยาวแล้ว หลังจากตัดผมแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านไปหาแม่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไร่เบิ่งนาไปเลาะน้ำนาว่าซั่นน้องบอกว่าอาทิตย์นี้เจ้ากลับบ้านแหน่เด้อเพราะว่า เป็น ผมสิสอบสอบกพว่าซั่นน่ะสอบกพก็บ่ได้กลับบ้านก็เลยว่าสิให้สาวกลับไปเลาะเบิ่งน้ำมาแต่มีน้ำรั่วน้ำหยังข้าวก็งามพี่น้องข้าวงามเฮ็ดนากับน้องไว้เกือบยี่สิบไร่เนาะไปหว่านไว้ คันแม่นจ้างดำจ้างไถจ้างลกกาจ้างอิหยังที่สมัยแต่กี้นี่ คือสิบ่คุ้มค่าวะคันแม่นฝนบ่ตกบ่หยังนี่บ่คุ้มค่าซะเลยอืม ก็เลยไอ้ จะลงไปเบิ่งน้ำเบิ่งหนองห่าแต่มันรั่วมันซึมเนาะไปอัดข้าวอัดไร่อัดนา บัดนี้ก็เลย <coughs> อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วไปพ้อลุงที่เลาขายผลไม้ เลาก็บอกว่า เออได้เลขดังมาเลาก็เอาใบมาให้เบิ่งเนาะว่ามันดังมาสามสิบงวดถูกมาสามสิบงวดลุงก็ถูกหยังก็ถูกอืมใบนี้ไอ้ จะบอกไผเด้อว่าซั่นว่าเลาก็เลยนัดเอามื้อนี้นัดเอาวันที่สามสิบ วันที่สามสิบจั่งค่อยเปิดว่าซั่นว่านะ เลยเอาตามเคล็ดเลาวันที่สามสิบค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งตามเคล็ดเลา เขาเขาให้มาสามสิบงวดแล้วพี่น้องไอ้เจ๊แดงเจ๊อิหยังที่เพิ่นนั่นไปนำเลขนำหยังที่เพิ่นไปเอาเลขเอาหยัง เพิ่นก็ถูกเพิ่นก็ไปเอานำนี่ล่ะเพิ่นเหมารถไปพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นเหมารถไป อืม งวดวันที่ งวดวันที่ เอ่อ งวดที่สามสิบงวดนี้งวดที่สามสิบที่เพิ่นสิให้นี่ล่ะซองนี่ล่ะ อ่าบอกว่า ห้ามเปิดห้ามอันส่ง ไลน์ ห้ามไอ้นั่นว่าซั่นว่าให้เปิดวันที่สามสิบเทื่อเดียวแล้วจั่งค่อย สาวขอนแก่นค่อยเปิดวันที่สามสิบเทื่อเดียวจั่งค่อยทำมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะออกตัวใดว่ามันสิตรงบ่แต่ใบที่เราให้เบิ่งไอ้ในในคลิปอันที่เราอันนั่นน่ะ ถูกทุกงวดพี่น้องถูกทุกงวดอืม เพิ่นสิให้สามสิบสองงวดพะนะงวดนี้งวดที่สามสิบสาวขอนแก่นเพิ่งรู้นำเพิ่นเลยสินำมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเอาหิวข้าวพี่น้องหิวข้าวกินข้าวก่อนบัดนี้ ไปซื้อผ้าหมูมา อืม ถ้ามันไหม้นี่มันจะหอมเนาะกากหมูเนี่ยแคบหมูเนี่ยมันจะหอม อืม แซ่บ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องกินกับแคบหมูก็แล้วเด้ อืมกรอบ ซื้อมันหลายถุงอยู่ซื้อมากินเล่น เห็นบ่พี่น้อง สิบบาท ข้าวเหนียวสิบบาท สิบกินก็บ่หมด ข้าวเหนียวสิบบาทนะ เฮ็ดนาไว้นี่ช่วงหนึ่งเคยคำนวณการเฮ็ดนาของสาวขอนแก่นสีข้าวมากินกับลูกสามคนเนาะ ลูกก็กินแน่บ่กินแน่ กับปิดนั่นน่ะสามเดือนก็บ่หมดพี่น้องข้าวปิดนั่นน่ะเทิงหนึ่งหนึ่งแล้วก็กินบ่หมดก็เสียดายอยู่แต่กันยามเราอยากเราซื้อเพิ่นกินสิบบาทนี่มันก็ ก็บ่เปลืองส่ำเราอั่นเฮ็ดนาดอกว่า เบิ่งมาเบิ่งอันลาบหมูสาวขอนแก่นจะเข้ามาเบิ่งพระลาบหมู สาวขอนแก่นกับคนบ้านนอกบ้านนานี่ล่ะพี่น้อง มันก็ขาวได้ไปก็บ่ฮู้ล่ะ ห้าสิบบาท ชิมก่อน อืม อร่อย กับผัก ผักเพิ่นให้มา แคบหมู ข้าวเหนียวสิบบาท มาลงมือกินกันนำกันพี่น้องกินส่ำนี้ล่ะกินคนเดียวสาวขอนแก่นกินคนเดียวกินยาแก้แพ้เมื่อคืนนี่ก็เลยง่วง สิกลับบ้านแต่เช้าว่าสิกลับบ้านก็ย้านขับรถบ่ไหวก็เลยบ่ได้กลับบ้าน พู้นน่ะ ผ้าคอหมูย่าง น่าจะหอม ข้าวคั่วบักพริกหอมเนาะ ห้าสิบบาท กินข้าวบ่หลายดอกจักอ้วนนำหยังพี่น้อง แคบหมูใหม่ๆใบมะกรูดยังใหม่ๆอยู่ กินข้าวแล้วก็สิลงกลับบ้านหาแม่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไร่เบิ่งนา กินข้าวต้องเว้าพี่น้อง อันสาวขอนแก่นตาแดงเนาะสิเว้าให้ฟังตาแดงนี่มันสิระคายหัวตามันสิตาแดงตัวน่ะระคายหัวตาเจ็บตา ไปหาหมอมื้อวันนั้นจันทร์นั้นไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นต้อต้อต้อลม ต้อลมต้อลมนี่ล่ะ เพราะว่าเราขี่รถขับรถเนาะลมท่อลมถังบัดนี้เราบ่ใส่หมวกเราบ่ใส่แว่นเราบ่ป้องกันน่ะนะบัดนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นอันเนื้อ เนื้อเยื่อตาสีขาวน่ะมันมันเป็นสีแดงเพราะว่า มันระคายเคืองมันเสียดสีเนาะ บัดนี้ก็ต้องใส่แว่นที่สาวขอนแก่นไปทำงานที่อั่น ใส่แว่นนั่นเฮ็ดงานน่ะลางเที่ยก็ย้านผู้ป่วยเพิ่นนั่นเนาะเพิ่นย้านมันก็เป็นมันก็บ่เจ็บบ่ปวดดอกมันก็เป็นคัดๆอยู่ช่วงแรกตอนนี้ก็บ่คัดหมอก็ให้ยามาหยอดหมอให้ยามาหยอดมากินเอ่อ นัดอีกเที่ยวันที่ยี่สิบเก้าจั่งค่อยไปส่องตาค่อยไปตรวจตาเบิ่งนะพี่น้องอืม เอาสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวกินต่อกันพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดชมและรอเปิดซองเลขวันที่สามสิบพร้อมกันเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยัง